หนูอยากไปชุมชนทำบาตรอยู่แถวๆนี้ไหมคะ
ใช่ครับ อยู่แถวๆนี้ครับ
แถวๆนี้ใช่ไหม
ครับ
ไป อันนี้ชุมชนบ้านบาตรหรือเปล่าคะ
หลายบ้านเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเองเลยค่ะ อย่างที่บ้านหลังเนี้ยคุณลุงที่เป็นช่างทำบาตรกำลังเชื่อม หรือว่ากำลังแล่นบาตรอยู่
คุณลุงนี่ทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะ
ตอนเชื่อมนี่ผมทำตั้งแต่สิบหก
สิบหกและณวันนี้
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
การทำบาตรเหล็กมีทั้งหมด แปด ขั้นตอน ตัดแผ่นเหล็ก ทำขอบบาตร เชื่อมประสานรอยตะเข็บ ตีตะเข็บ ออกแบบรูปทรง ตีเม็ดตะไบ ทำสี บาตรหนึ่งใบเนี่ยจะใช้เวลาในการทำประมาณ สาม วัน
เฮ้ยพี่น้ำหนูตีเบี้ยวหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อน
ที่ว่าทำกันได้เพราะมันแก้ได้เป็น
อ๋อ
มันแก้ไม่ได้
ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามาอยู่ที่ขั้นตอนนี้ทำไปถ้ามันพังเดี๋ยวเขาแก้เองแต่ขั้นตอนอื่นถ้ามันพังมันแก้ไม่ได้อ๋อยหน่อยแน่ทำแค่แบบไม่ถึงห้านาทีอะ
แก้ได้ แก้ยาก ก็เหนื่อย
เหนื่อย
ช่างตีบาตรยอดฝีมือเหล่านี้บอกว่าตราบใดที่ร่างกายยังไหวก็ยังคงยืนหยัดตีบาตรกันต่อไปค่ะ
ในกรุงเทพจะมีสถานที่ที่ทำให้เราหลงไปในอดีตถึงห้าสิบปี ที่นี่ชุมชนคลองบางหลวงค่ะคือคนที่นี่เขาก็จะเอาของงานศิลปะบางทีเป็นงานที่ทำเองมีชิ้นเดียวในโลกเนี้ยเอาออกมาวางขายเป็นของที่ระลึกเนี่ยเป็นสร้อยอย่างเงี้ยค่ะมาคลองบางหลวงอ่ะเป็นแหล่งรวมศิลปินเหมือนกันนะ บ้านศิลปินคลองบางหลวงค่ะซึ่งตรงนี้เราจะไปร้อยลูกปัดกัน อันนี้เราก็มาเลือกเอานะคะก็คือจะร้อยเป็นข้อมือหรือว่าจะร้อยเป็นสร้อยเราก็จะได้เส้นที่จะเอาไว้สำหรับการร้อยนะคะ หลังจากที่เราพายมาประมาณสามชั่วโมงครึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปสวนมะพร้าวใช่ไหมคะ
สวนมะพร้าวอ่าของน้าปื๊ดแล้วในนี้จะมีอุโมงค์มะพร้าวเป็นทิวสวยเลย
เฮ้ย
ไม่แพ้ดำเนินไม่แพ้อัมพวาเรากล้ายืนยัน
นี่ อืม สดชื่นมากดีมาก อืม ที่เห็นคลองบางมดเนี่ยเป็นแบบงานศิลปะดูจากวิวนี้ชิลสวยมากจริงๆมันก็เหมือนเป็นขยะที่อยู่ในคลองเนาะ
ใช้เวลายามว่างเนี่ยเก็บเอาพวกขวด น้ำขวดเครื่องดื่มอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มาสร้างเป็นงานศิลปะ
คือทำให้เห็นว่าถ้าเกิดว่าเราช่วยกันรักษาความสะอาดช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมมันก็จะสวยงามและมันก็จะไม่ได้แค่สวยเฉพาะบ้านใครบ้านหนึ่งเท่านั้นแต่มันสวยไปทั่วทั้งคลองเลย
ใช่ ทางย่านคลองเลย